อาการตาแห้งจากการจ้องจอคอมพิวเตอร์และมือถือนานกว่า 10 ชั่วโมงต่อวันทำให้ปริวัติไวยสยดำรง พนักงานออฟฟิศรายนี้ต้องหยอดน้ำตาเทียมมานานกว่า 10 ปีแล้ว จนบางครั้งรุนแรงถึงขั้นปวดเบ้าตา ซึ่งเป็นหนึ่งในอาการของโรค computer vision syndrome
เล่นคอมพิวเตอร์นานๆอ่ะก็จะมีอาการอย่างแรกเลยคือ ปวดตา ปวดตาแล้วด้วยว่า เราเป็นคนที่ใส่คอนแทคเลนส์ ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าตาแห้ง ทำให้เราเวลารู้สึกตาแห้งก็จะมีอาการเคืองตาปวดตามากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
แสงจากหน้าจอสมาร์ทโฟนมีผลโดยตรงต่อการทำลายระบบจอประสาทตา เพราะทันทีที่จ้องหน้าจอ รังสีที่แผ่ออกมาจะมุ่งตรงไปยังประสาทตาทันที ส่วนในระยะยาวจะมีอาการปวดและเมื่อยล้าตา ตาแห้ง มองไม่ชัด ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยพบผู้ป่วยเป็นโรค computer vision syndrome เพิ่มสูงขึ้นถึง90%โดยเฉพาะผู้ที่ต้องทำงานกับคอมพิวเตอร์ หรือจอสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆ สอดคล้องกับผลสำรวจพฤติกรรมผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศไทย ของสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ระบุว่า คนไทยใช้ชีวิตติดจอเกือบ 5 ชั่วโมงต่อวัน การกระพริบตา 10-15 ครั้งนะคะ จะทำให้ดวงตาของเรานั้นมีความชุ่มชื้นค่ะ ช่วยแก้ปัญหาหลังจากที่เรานั้นต้องจ้องแท็บเล็ตหรือว่าสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆ ก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของตาแห้งได้ค่ะ นอกจากการกระพริบตา หลายคนจึงเลือกหยอดน้ำตาเทียมเพื่อให้ดวงตารู้สึกสบาย ที่ผ่านมาประเทศไทยจึงต้องเสียเงินค่านำเข้าน้ำตาเทียมมากถึง 500 ล้านบาทต่อปี การเล่นโทรศัพท์ที่ถูกวิธีจึงไม่ควรนานเกิน 30 นาที หากรู้สึกว่าตาแห้งให้กระพริบตา พักสายตามองไกลๆ หรือสวมแว่นที่มีเลนส์กันแสงรังสีจากคอมพิวเตอร์และหน้าจอโทรศัพท์ เพื่อรักษาดวงตาคู่นี้ไว้ให้นานที่สุด สลันพงษ์คงคาน้อยถ่ายภาพ ทิพย์สุดาชาดี รายงาน